สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Channel Jennie Bambu
Jennie Bambu
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมา reaction เป็นโฆษณาโฆษณาหนึ่งนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นเหมือนหนังสั้นนะ พอพอเริ่มสตาร์ทมีความรู้สึกแบบ
ไปโรงเรียนเหรอ
คือดี
แปดสิบเจ็ด
ครู
ร้อยสิบสองแล้วก็จำนวนถัดไปคืออะไรสุธีจำนวนต่อไปเป็นอะไรครับ
ก็เห็นใจครูแกนะ แต่ที่นี่โรงเรียนมันไม่ใช่บ้าน
นั่นดี เด็กจะเอาสมาธิที่ไหนไปเรียนนะ
เห็นลูกบอกว่าบางทีอ่ะก็ให้เด็กคอยนั่งเฝ้าด้วยนะ
นะดูแลแม่ครูให้ครับ
เอาแม่มาทุกวันแบบนี้สงสารเด็ก
จริงๆอะหาคนดูแลเป็นเรื่องเป็นราวน่าจะดีกว่า
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะลูกไปเรียนที่อื่น
สวัสดีลูกสวัสดี
ครูประจักษ์ผมขอคุยด้วยหน่อย
ครับ
ครูประจักษ์
แม่
ครูครับผมกลับก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ปกครองพูดกันมาเยอะ ผมว่าครูประจักษ์ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังได้ละ
ครับ
ผมพอจะหาคนดูแลแม่ครูได้นะ
ขอบคุณนะครับผอ.แต่แม่ของผมผมให้คนอื่นดูแลแทนไม่ได้เอาเป็นว่าแม่
ใช่
สักครู่ครับ
ได้คนอื่นดูแลไม่ได้
แม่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 
จะไปไหน
แม่
ถ้าผมโต ผมจะขับรถให้แม่นั่ง
เป็นอะไร
แม่จอด
อะไรอะลูก
ยาย จะไปไหนครับ
ที่ผมรับผู้ปกครองมาวันนี้ ก็ได้เรื่องที่หลายท่านร้องเรียนกันมา นั่นคือเรื่องครูประจักษ์ แม่ แม่ แม่ของครูประจักษ์ เป็นโรคสมองเสื่อม และการที่แกพาแม่มาโรงเรียนด้วย ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับหลายๆท่าน ครูประจักษ์บอกผมว่า แกมีแม่อยู่คนเดียว และแม่แกก็มีแกคนเดียว ที่ผ่านมามีหลายโรงเรียน ต้องการครูประจักษ์ไปสอน แต่แกก็ปฏิเสธ เพราะอยากอยู่ใกล้แม่ ครูประจักษ์มักพูดเสมอว่า แม่ คือผู้ให้ชีวิต เอาละครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เรารัก ถ้าท่านใดในห้องนี้ เห็นว่าครูประจักษ์ ไม่มีความเหมาะสมกับการเป็นครูที่นี่ ขอให้ไปลงรายชื่อกันนะครับ
แม่ แม่ แม่
ไม่ไปโรงเรียนหรอ
โอ้ย ก็จบแล้วนะคะสำหรับวิดีโอเนาะ อยากจะบอกว่า ซึ้งมากๆเลยอะก็คือพ่อแม่เราเราก็ต้องดูแลเองถูกปะ แต่ ที่เขาให้ดูอาจจะเป็นเหมือนกับบทบาทครูก็ก็เหมือนกันนะคะเขาบอกว่า พ่อแม่คือเหมือนกับบุพคะบุพการีคนที่หนึ่งแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็คือผู้สั่งสอนนะคะ ก็เหมือนในตัวอย่างก็เหมือนคุณครูเหมือนเขาทำให้เด็กดูอะแล้วเด็กได้ซึมซับ มันมีคำถามน้องคนหนึ่งที่ที่พูดว่า เอ่อ ถ้าผมโตขึ้นผมจะขับรถให้แม่คือ เหมือนกับเขาได้ซึมซับไปด้วยอะไรเงี้ยเนาะ อยากจะบอกว่าเป็นโฆษณาที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบโฆษณาหรือว่าอยากให้ reaction โฆษณาอะไรก็ได้นะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะก็เดี๋ยวมา reaction ให้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากอยากจะบอกว่าปริ่มใจ มากๆกับโฆษณาชุดนี้ขอบคุณมากนะคะที่ที่ที่ทำโฆษณาดีๆแบบนี้มาเนาะก็ คลิปหน้าเจอกันนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะคะก็บ๊ายบายเป็นกำลังใจให้ด้วย
ไม่ไปโรงเรียน หรอ
อืม